กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับ และนี่คือโชว์ครับ โชว์พิเศษจากมรดกของแผ่นดิน ตอนชายเมืองสิงห์ ครับ รูปแบบการแสดงแบบนี้ ไม่มีใครทำการรวบรวมสุดยอดนักดนตรีไม่ว่าจะเป็นดนตรีสากล และดนตรีไทยมาอยู่บน เวทีเดียวกันและร่วมกัน แสดงฝีมือให้ท่านได้ชื่นได้ชมกับดนตรีแท้โดยคนดนตรีตัวจริงไม่มีหรอกครับ นักร้องทุกคนที่ขึ้นบนเวทีนี้ล้วนเป็นตำนานของแผ่นดิน ล้วนเป็นเจ้าของผลงานที่ยิ่งใหญ่ วันนี้เขามาขึ้นเวทีนี้เพื่อต้องการจะให้ทุกท่านประทับใจ ให้ท่านจำว่า ทุกปี เมื่อมีงานโอท็อปท่านจะได้เจอได้เจอแต่สิ่งดีๆท่านได้เจอได้เจอกับสินค้าชั้นดีที่เป็นฝีมือคนไทยเหนือใต้ออกตกอีสานกลาง ท่านได้เจอการแสดงดีๆอย่างที่ท่านได้เห็นอยู่ทุกวันทุกวัน วันนี้ถือว่าเป็นการทิ้งทวนวันสุดท้ายครับกับผมเจนพบจบกระบวนวันภาคภูมิใจนำเสนอ นี่แหละครับรูปแบบดนตรีแท้โดยคนดนตรีจริงๆควบคุมการบรรเลงโดยอาจารย์ตีนฤพลพานทองครับ สุดยอดฝีมือของครูดนตรีไทยครับซึ่งไม่ค่อยจะขึ้นเวทีสักเท่าไหร่นัก สาเหตุเพราะเขาไม่กล้าจ้าง อาจารย์บุญสร้างเรืองนนท์ครับอาจารย์ปูครับ ยกชุดใหญ่มาเลย ชัดๆวันนี้ เจ้าของสมญานาม อเลนเดลอง of Thailand Man City Lion เทพบุตรลูกทุ่งพันทางผู้ยิ่งใหญ่ชายเมืองสิงห์ แต่ชายวันนี้ โยกไม่ได้เหมือนเดิม ท่านคงทราบดีผมจึงเก็บชายไว้ก่อน เอาคนที่ศรัทธาชายเมืองสิงห์ เดินตามรอยเท้าชายเมืองสิงห์ บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ห่างจากบ้านชายเมืองสิงห์ไม่กี่หลัง ร้องเพลงตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันก็ร้องในร่องเสียงชายเมืองสิงห์ขึ้นมาอวดก่อน เพราะเขาก็เป็นยอดนักร้องแห่งสิงห์บุรีเช่นกันหวังว่าท่านคงจำเขาได้ พบกับเขาเลยนะครับ ชายธงทรงพล
กอดพวงมาลัย ด้วยใจมองมน ตามจ้องหน้ามนดังคนสิ้นหวัง หัวรอนขับรถ ไรยศไรพร เมียไม่นางก็ช่างกระไร กอดพวง ด้วยใจหอยแหง ลังเลไอ้แดงจะอยู่ที่ไหน หัวรอมหมดแรง ไอ้แดงร้องไห้ น้องรู้หรือไม่ วันใจหมอมี น้องลืมโชเฟอร์รถไม่ ง่าย อย่าทำใจร้า หลอกลอนพี่นอนควันเสีย ขับรถลอยลอง สองตาพี่มองแต่เมีย สี่แยกไฟแดงใจเสีย อ่อนเพลียเหมือนเวีย กอดพวงมาลัย ด้วยใจวิววันคอยน้องห้าวัน ก็ฝันสลาย คืนมัวมือมอง ฉันต้องเป็นไม้ หันรถเข้าไป จะไปตามเมีย พี่พี่ รถคันนี้จะออกมาไร ไม่ได้ครับโชเฟอร์เขาไม่อยู่ อ้าวแล้วโชเฟอร์เขาไปไหนอ่ะ เขาบอกโชเฟอร์เขาบอกว่าจะมาเมืองทอง ผมจะกลับสิงห์บุรีได้ยังไงเนี่ย คนน่ารักเก่ามันเก่าจนสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัย รอยยิ้มไม่หวานน้องจริงไม่ผ่านเปลี่ยนใจไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หวานเข้าใส่บาดใจบาดคอ หน้าคนรักใหม่คงไม่จริง จัน ถูกเข้าฟันไม่ทันนี่เขามาขอ น้องนางอันนี้ที่ไปเขาเชือดคออยากควงผู้ชายละลอที่มันบอกต่อก็เลยหนี เพราะหน้าที่เก่าไม่ทันสมัย เหมือนเจือฉันในที่ใส่มาตั้งร้อยปี พบแฟนคนใหม่ของมันไม่ชื่นใจเหมือนเสีย น้องเลยพี่เป็นของพี่ไม่มีราคา หน้าคนน่ารักเก่ามันเก่าจนเป็นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มอย่างคนเววา มันล้าสมัยหยุดที่ผู้ชายบ้านนาอย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่าหน้า ไม่ทันสมัย
เพลงชายเมืองสิงห์ที่ชอบมากที่สุดเพลงอะไร
ยุคนี้ก็ชอบเพลง เออไม่ยอดยาหยี
อ๋อไม่ยอดยาหยี
ครับพี่ชายเขาบอกว่าเขาเขียนมาจากทำนองเขมรเขมร
อ๋อครับผม
เออแล้วก็เพลงที่เคยชอบก็ฉันรักเธออะไรแบบนี้ชอบนะ
อ๋อเคยชอบ
ครับ
ครับ
พอไปที่ไหนผมเห็นเขามีความรักมีความผูกพันกัน
แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีเนาะ
ครับ
ครับ
ผมเลยชอบเพลงฉันรักเธออะไรเงี้ย
โอ
พี่ชายก็บอกเอาไม่ยอดยาหยีก็ได้
้ เอาไม่ยอดยาหยีแล้วไม่ยอดยาหยีสำหรับชายธงสบาย
นะครับ ได้
ดนตรีพวกเราสบาย ฟังเลยครับชายธงร้องเพลงชายเมืองสิงห์ครับเป็นการบูชาครูครับแม่ยอดยาหยี
ครับเมื่อร้องดี ขอฝากความดีนี้สู่เจ้าของบทเพลงครับพี่ชายบางสิ่งนะครับ ไม่ ไม่ยอดยาหยี อยากเป็นเศรษฐีน้องถึงได้มีแฟนใหม่ เธอเจ้าก็สวยแถมรวยกันใหญ่กันมากของใครชอบอกชอบใจใครน้อเบิกบาน พี่จนเงินทอง ขาดคนแรมองตัวแม่เนื้อทองเดินผ่าน น้องเบื่อไปแล้วน้องแก้วดวงมารเสียสัตว์สาบานน้องเบื่อขอทานเลยผ่านเปลี่ยนใจ หากใครก็ดีเกินพี่ มีสุขเลี้ยงน้องได้ใจ ไอ้ใจก็พายตรม อกระบมที่ยอมไม่หวังห่วงใย